กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Peaky Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ผมมีเรื่องอยากจะมาพูดคุยเนาะว่าผมโดนใบเหลืองนะครับผมก็คือโดนแบนจากที่ที่ผมลงคลิปวิดีโออยู่นะตอนนี้นะฮะไม่อยากพูดถึงเลยเดี๋ยวโดนอีกทีนะครับผมก็คือผมโดนใบเหลืองไปนะครับผมอ่าทำให้ผมนั้นงดการอัปโหลดคลิปวิดีโอไปเลยหนึ่งอาทิตย์เต็ม และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ และก็โดนแบนในตอนนั้นเลยนะครับผมเหตุผลที่โดนแบนนั้นก็คือผมลงคลิป short คลิปหนึ่งลงไปแล้ว มันถูกมองว่ามันคือการเกิดอาชญากรรมที่ร้ายแรง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ผมยอมรับนะว่าโอเคผมเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือผมตั้งเวลาคือผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมอาจจะมีคลิป short ที่ผมทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับผมก็คือทำคลิปไว้อยู่แล้ว แล้วก็ผมจะลงเป็นแบบว่ากำหนดเวลาโพสต์ไว้นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับผม ห้าหก วันเป็นคลิป short นะ ผมไม่สามารถอัปโหลดวิดีโออะไรได้เลย และผมก็ไม่สามารถโพสต์ถึงอะไรได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมโดนแบนไปหมดเลย งดการโพสต์วิดีโอ งดการโพสต์ภาพต่างๆ การโพสต์อันเนี้ยเป็นข้อความต่างๆ แล้วก็งดการถ่ายทอดสดเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับซึ่งผมก็ต้องพูดตรงๆว่าผมแอบรู้สึกตกใจนะ เพราะว่าตอนนั้นผมติดธุระพอดีด้วย ก็คือออกไปทำธุระข้างนอกกลับมาอีกทีคือรู้ตัวเองแล้วว่าโดนแบนนะครับ ก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> ตกใจเหมือนกันนะครับผมที่โดนแบน แต่ก็โอเคเราก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะพยายาม ผมจะพยายามเลี่ยงการโดนแบนให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังถือว่าโดนใบเตือนอยู่นะ แล้วผมไม่สามารถอุทธรณ์อะไรได้เลยนะครับผม ก็คือเขาไม่สามารถให้คำอุทธรณ์อะไรเราได้ ก็คือเราก็แค่ยอมรับมันไปนะครับผม มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเองนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันเนาะ โอเค แต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็รู้อยู่แล้ว แต่ผมไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นต้องแบนกันเลยอะไรเงี้ย ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นก็ยังอยู่ในแอปตุ๊กติ๊กนะครับผม พูดชื่อเต็มไม่ได้เดี๋ยวเขาแบนผมอีก <laughs> ก็คืออยู่ในแอปตุ๊กติ๊กนะครับผม ก็คือใครอยากไปดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้แล้วกัน ก็คือเป็นคลิปต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้ผมโดนแบน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม สั้นๆเลย แถมไม่ค่อยจะมีอะไรด้วย <laughs> ผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ผมไม่ได้ลงคลิปมาสองอาทิตย์ติดกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์แรกผมติดปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตที่บ้านผมมีปัญหานะครับผม ที่ตัวเครือข่ายนะครับผม ก็ได้ทำการแก้ไขไปนะครับผม เรียบร้อย ส่วนอาทิตย์ที่สองก็คือเนี่ยแหละครับผมโดนเรื่องโดนแบนเนี่ยนะครับ <laughs> โดนใบเหลืองนะครับผมก็ถือว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถลงคลิปได้ปกตินะครับก็ผมก็จะพยายามอัพคลิปอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับผมเพื่อให้อัลกอริทึม YouTube ของผมเนี่ยมันโอเคนะครับผมแล้วก็ส่วนคลิป short นะครับผมแล้วก็จะลงคลิปยาวๆเลยนะครับผมเป็นคลิปจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมแล้วก็มีไลฟ์สดคืนวันเสาร์เนาะแล้วก็ไลฟ์สดมาเล่นเกมหรืออยากจะพูดคุยอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมผมก็จะไลฟ์สดอยู่ในช่อง YouTube Channel นี้แหละเพราะว่ามีอยู่ Channel เดียวนะครับ <laughs> โอเคส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ
Go in double file. Green light, green light. Go, go, go. Car on the left. Clear on the left.
โอ้ fuck
You've got light damage.
อ้า
Yellow flag ahead. Watch out in front. Box, box. We have to repair the car.
เวน
Car on the left.
เวน
Clear on the left.
อ้า โอ้ fuck กูพลาดแล้ว โอ้ย ตาย เฮ้ย อุตส่าห์ qualify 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 ได้ที่สอง เออว่ะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมมา ผมไปทำธุระก่อนแป๊บนึง
A few moments later.
เออ อ้าว